วันนี้เรามาอยู่กับรายการดิ้นพาทัวร์เราจะมาดูปอเนาะดาลอที่ทำใหม่กันนะ มาดูกัน นี่ก็จะเป็นส่วนที่ปอเนาะทำใหม่นะครับ ก็จะประมาณ 10 หลัง อยู่ได้ประมาณ 10 คน เรามาดูขนาดห้องกันดีกว่า ขนาดห้องก็จะประมาณนี้นะครับผม จะมี หน้าต่างให้นะครับ สำหรับ เด็กใหม่ผู้ที่จะมาอยู่ใหม่นะครับ อันนี้เรามาทำการรีวิวก่อนนะครับ เสร็จ ประมาณ 50% แล้วนะครับ หลังนึงนี่จะอยู่ได้ประมาณ 2 คนนะครับ จากที่สอบถามมาตกหลังละ 70,000 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ดีกว่า ด้านนี้เราทำเป็น ที่วางของให้นะครับผม สามารถวางของได้วางเครื่องครัวได้ ปอเนาะหลังนึงนี่เราใช้อย่างคุ้มค่านะครับ สามารถมีห้องครัวก็ได้ห้องนอนก็ได้ อ่านหนังสือก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามา ดู ห้องดีกว่า
การดิ้น Channel
เดี๋ยวเรามาดูความกว้างของห้องดีกว่านะครับ โดยการให้เพื่อนผม มายืดแขนดูนะครับ ความกว้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้เราก็จะมาเดินดูด้านนอกนะครับผม เราจะไปดูด้านหลังก่อนเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นสวน ผักนะครับ มีต้นตะไคร้ ต้นมันนะครับ อันนี้ช่วงปิดนะครับ มาถ่ายช่วงปิดนะครับ หญ้าอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ปอเนาะเปิดแล้วนะครับ ก็หญ้าก็จะไม่มีนะครับ หญ้าก็จะเกลี้ยงเลยนะครับ อันนี้เป็นช่วงปิดคนมันน้อยนะครับ ห้องน้ำก็จะมีประมาณ 7-8 ห้องนะครับผม อันนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ยังไม่ใส่ประตูเลยนะครับ ยังไม่ใส่หน้าต่างเลย เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันดีกว่านะครับผม บางหลังก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ใหญ่อยู่แหละ
แต่ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ได้ประมาณ 50% แล้วนะครับ เกิน 50% แล้ว เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีตอนปอเนาะเสร็จดีกว่านะครับผม เดี๋ยวถ้าถึง 20 ไลค์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ตอน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มารีวิว ตอนทำนะครับ ก่อนที่มันจะเสร็จนะครับ ประตูนะครับ เราให้เป็นประตูไม้นะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ มีใส่ ที่ล็อกพร้อมแล้วนะครับ เข้ามาในปอเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ มีจุด วางของนะครับ 1 จุดนะครับ ไฟจะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟนะครับ ไฟหลอดนะครับผม เราจะมีปลั๊กนะครับให้ ทางด้านนี้อยู่1ตัวนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะมี ปลั๊กไฟนะครับ สวิตช์ไฟนะครับ เสาเราเป็นเสาปูนเลยนะครับผม ทนทานมากเลย ปอเนาะนี่ก็สำหรับไว้อยู่คนเดียวนะครับ ห้องละคนนะครับ บางคนก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะครับ ห้องแค่นี้จะอยู่กันได้เหรอ อยู่กันหลายคน อ๋อไม่ใช่นะครับ อยู่คนเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นทางด้านนอกนะครับ นี่มีหน้าต่างเอาไว้ ดูวิว ด้านนอก เดี๋ยวเราเดินลงไปดูดีกว่านะครับนี่ ก็จะเป็นยกสูงระดับหนึ่งนะครับ สามารถผูกเปนอนใต้ปอเนาะได้นะ ส่วนด้านนี้จะเป็นสังกะสีนะครับ ปอเนาะทำมาจากสังกะสี หลังนี้ก็น่าจะเป็นสำหรับเรียนตลอนะครับ อันนี้ก็กำลังเดินสายไฟอยู่เลยนะครับ ตอนที่เข้ามาถ่ายนะครับ แต่ละหลังก็จะมีมิเตอร์ให้นะครับ มิเตอร์ไฟ ทำอย่างดีนะครับปอเนาะ บันไดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นปูนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะฉาบปูนกันนะครับ หลังคาจะเป็นหลังคากระเบื้องนะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ